สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการ So Sci DSS Special ค่ะ พบกับดิฉันค่ะ จิตรดาคณีกุลค่ะ นักวิชาการเผยแพร่จากฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ อย่างที่บอกนะคะเทป Special ของเราก็จะมีการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง และตอนนี้ค่ะดิฉันก็อยู่ที่ตำบลเกาะสาหร่ายจังหวัดสตูลค่ะ ที่วันนี้ทีมนักวิทยาศาสตร์จากกรมวิทยาศาสตร์บริการของเรา ก็ได้ลงพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะมาสำรวจในพื้นที่เหล่านี้ ซึ่งเป็นอุทยานธรณีโลกนั่นเองค่ะ และมีการลงพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสาหร่าย ซึ่งภาพบรรยากาศของการลงพื้นที่จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปตามรับชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ สำหรับการลงพื้นที่ครั้งนี้ ทีมนักวิจัยจากกรมวิทยาศาสตร์บริการ ได้เดินทางมาพบปะผู้นำท้องถิ่น ซึ่งเป็นหน่วยงานองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสาหร่าย จังหวัดสตูล และเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เพื่อสำรวจรูปแบบการจัดการขยะในปัจจุบัน อีกทั้งนำเสนอข้อมูลและวัตถุประสงค์ของการดำเนินโครงการสำรวจปริมาณไมโครพลาสติก เพื่อสร้างแนวทางการบริหารจัดการขยะบนเกาะสาหร่าย ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ครับนะครับผมนายเอกพงศ์อินทรชิตนะครับตำแหน่งปัจจุบันนักวิชาการศึกษาชำนาญการนะครับ มารับผิดชอบรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมของอบต.เกาะสาหร่ายนะครับ สำหรับ พื้นเป็นดั้งเดิมนะครับในพื้นที่เกาะสาหร่ายนะครับเรามีพื้นที่เกาะด้วยกันอยู่ทั้งหมด 60 กว่าเกาะนะครับรวมทั้งเขตอุทยานแห่งชาตินะครับที่ติดอยู่ในเขตตะรุเตานะครับทีนี้บนเกาะสาหร่ายนั้นมีพื้นที่ที่ประชาชนอาศัยอยู่นะครับจำนวนด้วยกัน4เกาะนะครับ แรกเริ่มเดิมทีในเรื่องของขยะนะครับตอนนั้นสมเด็จพระเทพนะครับท่านได้เสด็จมาที่นี่นะครับและก็ท่านพระองค์ท่านทรงมีดำรินะครับว่าจะให้ขยะนะครับทำยังไงก็ได้ให้ขยะหมดไปจากพื้นที่เกาะหลีเป๊ะทีนี้ ทรงได้รับสั่ง บุคลากรในส่วนของแหลมผักเบี้ยนะครับลงมาดำเนินการที่นี่สำหรับพื้นที่ของขยะทั้งหมดนะครับจะมาด้วยกัน2ทางนะครับทางที่1ก็คือขยะจากครัวเรือนนะครับจากชุมชนจากสถานประกอบการนะครับจากร้านค้าต่างๆนะครับขยะส่วนที่2ก็คือเป็นขยะที่ลอยมากับทะเลนะครับซึ่งในขยะทั้ง2ส่วนนี้นะครับ เราก็พบ ปัญหาทั้ง4เกาะนะครับทีนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะนำขยะนะครับที่เก็บได้บนเกาะที่ไม่สามารถที่จะนำกลับไปใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับขึ้นไป ทำลายนะครับของเทศบาลตำบลกำแพงนะครับเพราะขณะนั้นนะครับทางเกาะสาหร่ายนะครับแรกเริ่มเดิมทีนะครับได้มี MOU นะครับทั้งอุทยานแห่งชาติเกาะตะรุเตานะครับ เทศบาลตำบลกำแพงนะครับแล้วก็อบต.เกาะสาหร่ายนะครับเราทำงานร่วมกันนะครับทีนี้นะครับในส่วนของพื้นที่เกาะหลีเป๊ะนะครับทาง องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสาหร่ายได้ขออนุญาตนะครับได้ขออนุญาตใช้พื้นที่จากอุทยานแห่งชาติตะรุเตานะครับในการเป็นสร้างเป็นโรงเรือนนะครับในการเก็บขยะนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็ยังคงดำเนินการดูสภาวะปัญหานะครับที่เกิด และเป็นผลกระทบจากการดำเนินการในการจัดเก็บขยะที่เกาะหลีเป๊ะนะครับก็คืออย่างแรกเลยนะครับการคัดแยกขยะที่ต้นทางนะครับยังไม่สมบูรณ์ครอบคลุมนะครับเพราะว่านะครับในพื้นที่เกาะหลีเป๊ะนั้นนะครับหลายทุกท่านก็อาจจะทราบว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับที่ขึ้นชื่อนะครับทีนี้นะครับในส่วนของขยะที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ก็คือมันมีขยะบางส่วนนะครับที่เป็นขยะอินทรีย์นะครับขณะที่ไปดำเนินการจัดเก็บนั้นนะครับมันมารวมนะครับขยะส่วนนี้นะครับจะรวมกับขยะรีไซเคิลนะครับหรือถุงพลาสติกนะครับหรือเศษแก้วอะไรก็แล้วแต่นะทำให้นะครับทางบริษัทรับเหมานะครับไม่สามารถที่จะคัดแยกขยะตรงนั้นได้นะครับเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องส่งขึ้นไปทำลายบนฝั่งซะเป็นส่วนใหญ่นะครับดังนั้นนะครับคือในเบื้องต้นแนวทางที่ตอนนี้กำลังทางเกาะสาหร่ายจะดำเนินการอยู่นะครับก็คือว่าจะวางมาตรการในการคัดแยกนะครับขยะในส่วนของสถานประกอบการต่างๆนะครับให้ชัดเจนก็คือขยะอินทรีย์ก็เป็นขยะอินทรีย์นะครับขยะที่เป็นขยะที่ต้องทำลายก็คือจะคัดแยกในส่วนนั้นนะครับถามว่านะครับสิ่งที่เหมาะสมที่สุดนะครับที่ในมุมมองของอบต.เกาะสาหร่ายตอนนี้นะครับคิดว่านอกจากขยะที่เหลือจากการคัดแยกแล้วนะครับจะทำอย่างไรให้มีแนวทางที่มีการทำลายขยะนั้นบนเกาะนะครับโดยไม่ต้องเป็นภาระของบนฝั่งนะครับทุกเกาะนะครับปัญหาเดียวกันถ้าผมมองว่าถ้าสามารถแก้ปัญหาอย่างนี้ได้นะครับก็ ปัญหานี้น่าจะช่วยลดปัญหาเรื่องของขยะไม่ว่าจะเป็นขยะตกค้างหรือขยะที่เป็นมลพิษได้มากขึ้นครับผม
จากการสำรวจพื้นที่รอบเกาะสาหร่าย ผู้บริหารในพื้นที่ก็ได้ให้ความสำคัญ และพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนแนวทางการบริหารจัดการขยะให้มีประสิทธิภาพ จากแนวโน้มในอนาคตที่ปริมาณขยะจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยการสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชน พร้อมจัดกิจกรรมเชิญชวนให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วม ตลอดจนแลกเปลี่ยนข้อมูลสำคัญ ด้านปัญหาการจัดการขยะซึ่งกันและกัน ทั้งนี้กรมวิทยาศาสตร์บริการ พร้อมประสานกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เพื่อหาเทคโนโลยีที่เหมาะสม มาใช้ในการจัดการขยะอย่างยั่งยืนต่อไป เป็นยังไงกันบ้างคะ กับบรรยากาศบนเกาะสาหร่ายจังหวัดสตูลที่แห่งนี้ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆเลย และครั้งนี้นะคะที่ลงพื้นที่ก็ได้องค์ความรู้ดีๆ จากผู้นำชุมชนเลยก็ว่าได้นะคะ และเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่ทีมนักวิทยาศาสตร์ของเราค่ะ ให้ความสำคัญ และจะมีการลงพื้นที่เพื่อสำรวจปริมาณไมโครพลาสติก และโลหะหนักนั่นเอง ซึ่งในการต่อไปนั้นค่ะเราจะลงพื้นที่จุดใดบ้างก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการของเราต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ